เห็นบางคนเนี่ยเขาโกหกคนหนึ่ง เพื่อไปหาอีกคน แล้วก็โกหกอีกคน เพื่อกลับมาหาอีกคน ชีวิตแบบนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นชีวิตที่สับสน หรือว่าเขารักทีเดียวพร้อมกันสองคน หรือว่าจริงๆเขาแค่รักตัวเองของเขาคนเดียว มันก็อาจจะเป็นอย่างหลังสุดนี้ก็ได้มั้งโยม บางทีชีวิตแบบเนี้ย ที่ต้องโกหกไปโกหกมา เพื่อที่จะไปหาอีกคนโกหกอีกคนไปหาอีกคนโกหกอีกคนเพื่อกลับไปหาอีกคน แล้วชีวิตที่เป็นแบบนี้ก็ไม่รู้จะมีความสุขจริงๆไหม ก็เชื่อว่าคงจะกำลังหาความสุขอยู่นั่นแหละ แต่เป็นความสุขที่จริงๆไหมเป็นความสุขที่เจืออยู่ด้วยโทษ มากกว่าสุขที่เป็นสุขแท้ๆจริงๆหรือเปล่า และเมื่อถึงวันหนึ่งที่แก่เฒ่าชรา ภาพจำสุดท้ายก็คงจะเป็นภาพที่รู้สึกผิดมากมายในใจเหลือเกินว่า ตลอดชีวิตที่ผ่านมา ก็อยู่กับความสุขที่มโนไปเองว่ามันเป็นสุขจริงๆแต่ก็ เป็นความสุขที่ต้องถูกทิ้งอยู่ในโลกนี้ เอามาใช้เป็นความสุขใจก่อนลมหายใจสุดท้ายที่จะตายลงไม่ได้เลย งั้นถ้าหากว่าการที่จะพิจารณา ว่าการที่โกหกไปโกหกมา แล้วมันจะเป็นการสร้างคุณค่าให้กับชีวิตอย่างนี้ก็ไม่จัดว่าดี ซื่อสัตย์จริงใจ อะไรอะไรมันก็ดีไปตามความจริงใจความซื่อสัตย์นั่นเอง ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับความซื่อสัตย์ที่จริงใจ กับหลายๆท่าน ที่รู้สึกว่าชีวิตนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรดีมากมายแต่ความซื่อสัตย์จริงใจ เป็นสิ่งที่เป็นของขลัง เป็นของประจำชีวิตที่โยมไม่เคยคิดจะทิ้งมันเลย คนคนหนึ่งโกหกคนคนหนึ่งเพื่อไปหาคนอีกคนหนึ่งและโกหกคนอีกคนหนึ่งเพื่อกลับไปหาคนอีกคนหนึ่ง ชีวิตเขาอาจจะไม่ได้รักใครหลายคน แต่เขารักตัวเขาเองคนเดียว โดยที่ไม่ได้นึกถึงความทุกข์ของใครเลยก็ได้ ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ กับการที่เริ่มแก้ไขเพราะเวลาของชีวิต มันสั้นลงไปทีละนิดทีละนิดจริงๆ ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ คำนี้ก็น่าคิดนะที่เขาบอกว่า ฝึกกอดตัวเองเข้าไว้ เวลาที่ไม่เหลือใครมันจำเป็นต้องได้ใช้จริงๆดูอาจจะเป็นเหมือนคำโลกโลกก็จริงนะ แต่มันทำให้เราได้หันกลับมามองตัวมองตน ว่าเวลาถึงวันที่ไม่มีใครกอด รักตัวเองพอไหม บางทีเราอยู่กับคนอื่นก็รักคนอื่น นะรักซะจนบางที ลืมไปแล้วว่ากอดตัวเองครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ มันก็เป็นคำที่น่าคิดนะอาจจะดูโลกโลกก็จริงแต่เป็นลักษณะของการ หันกลับมาเตือนตน ว่าตอนที่เรามาเกิดก็มาคนเดียว เดี๋ยวตายไปก็ไปคนเดียว ต่อให้เรารวมอยู่กันกับคนจำนวนมากมาย แต่สุดท้าย ตายไป ต่อให้ตายพร้อมกันที่ที่ไปก็ไม่ได้ไปที่เดียวกัน ถ้าหากว่าเราได้พิจารณาบ่อยๆ ก็จะหันกลับมาดูลมหายใจ กลับมาพิจารณาสังขาร พิจารณาไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา ว่ามันเป็นสมบัติ ที่ใครๆก็ต้องเจอ ก็เรียกว่าเป็นไตรลักษณ์นะเป็น สามัญลักษณะ ที่เสมอกันแห่งสังขารทั้งปวง ไม่มีใครที่ไม่มี มีทุกคน งั้นเมื่อวันนี้นะเรารู้สึกว่าชีวิตของเราอยู่กับคนนั้นคนนี้คนโน้น กอดกันเสียจนชิน ก็อย่าลืมที่จะกลับมาพิจารณาคำนี้ว่า ฝึกกอดตัวเองเข้าไว้ ในวันที่ไม่เหลือใคร เดี๋ยวมันจำเป็นต้องได้ใช้จริงๆ คำว่ากอดในที่นี้ก็ นะหมายความว่า กลับมาดูแลจิตใจตัวเอง อย่าดูแลใจคนอื่นเสียจนลืมไปว่าเราเองก็มีหัวใจกับเขาเหมือนกัน นะก็ขอให้เป็นข้อคิดพิจารณาคืนนี้ก่อนจะได้หลับนอนกันว่า นะเราทุกคน ต่างมาก็ต่างไป ต่างคนก็ต่างสร้างกรรมของตัวเอง อาจจะเกิดมาเป็นฝาแฝดพร้อมกัน แต่ก็อาจจะได้ตายพร้อมกันหรือไม่พร้อมกัน แต่ที่ที่ไปก็อาจจะไม่ได้เหมือนกัน ฝึกดูแลตัวเองไว้นะเห็นไตรลักษณ์มากๆ ให้เกิดความคุ้นเคยว่าไม่มีอะไรที่เป็นของเราสักอย่าง ทุกอย่างล้วนแต่เป็น ธรรมชาติที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อย่าเอาจิตเข้าไปผูกพันยึดมั่นว่านั่นนี่เป็นของเรา ทำใจให้เกิดการปล่อยวาง ไม่ยึดมั่นถือมั่นได้มากเท่าไหร่ ก็ถือว่าปลอดภัย มีโอกาสที่จะได้บรรลุธรรม จะชาตินี้ชาติไหน ชีวิตก็กำลังเอนไปสู่พระนิพพานนั่นเอง ฝึกกอดตัวเองเข้าไว้ เพื่อวันหนึ่งที่ไม่เหลือใคร มันคงต้องได้ใช้จริงๆ ขอเจริญพรก่อนนอนค่ำคืนนี้